เสาท้ายแล้วมันคือดีใจเหรอวะ
โอ้โห
โอ้
มื้อบ่ายวันนี้
โห
เรามี ส้มตำ
โอ้โห
กินลองเบิ่งมันสิเป็นตะกินอยู่บ่มันบ่มีหอด
อ่ะเสือเสือเสือ
มีปลาร้าใช่ไหม
นี่ปลาร้าต้ม
ฝีมือใครต
ไม่ได้ใส่ปลาร้าอันอื่นด้วย ใส่แต่ต้มอย่างเดียว
ปลาร้าขวดนะ
มามน
มามามา
ำเออมาพอดีเลย
น่ากินน่ากิน มีผักชีลาวเข้ากับส้มตำพอดี
ผักชีลาวก็มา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 
โอ้ยเสียดายไม่ได้ไปเก็บผัก
หนูวางตรงนี้นะคะ
มากินกับ
ไม่ใช่ตรงเพิ่นแถวนั้นบ่
มากินกับนี่นี่ส้มตำอร่อยนะกวางตุ้งที่อยู่ริมรอบรอบรอบสระนี่นะ
กวางตุ้งก็มีอยู่แต่ไม่ได้เก็บมาจะกินบ่ กินก็จะ
FC ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลง
กินอะไรจ๊ะ
กินข้าวเหนียว
มาก
ใช่ไม่สบายกินกากหมูระวังนะ
ฮะ
กินแคบหมูระวังไอนะ
บอก
อืม
อืม
ทำเป็นกินอย่างอร่อย
ไงเสือโอเค
ไอนะ
เอาถุงที่แกะแล้ว
ไอไม่หยุดนะรอ
เรากินแล้ว
เดี๋ยว
เบอร์
สวก่อน
เบอร์
สวบ่มีงานเหตุขอได้ถ่าเจ้า
จ้ะ
เบอร์เบอร์
ขนหินเนี่ยขนหิน
แอดใจบอกคนหินนะ FC
ตะโกนแล้ว
ไปหาสวก่อนไปหาสว
โอ้ยถ้างั้นคอยก็ไม่ได้เฮ็ดดอกคอยบ่แม่นสว
เอาแมนแม
ไอ้ใจคนหินไปไหน
นะ
คนหินไปไหน
ขนหินใส่รอบๆข้างในนี่นะ
อ๋อ
นั่นแหละมองหน้าจากขอบปูนมาหาต้นไม้
อ๋อ
เอาตัวนี้ปูแล้วก็เอาหินใส่
อ๋อปูให้มันสวย
แมน ว่าให้ยามันขึ้น
แอดไทยอัปเดตงานแล้ว FC รอสว
เอาปลากรอบด้วย
ฮะ
มันเข้ากันเหรอ
ไม่มีต้องไปที่ซีดีไทม์อย่างเดียวเขาไม่เหลืออันนึงเขาพอได้ใช้อยู่
หลังจากที่ทุกคนตื่นนอนมา
เขา
เขาเรียกว่าพักผ่อนก่อนลุยงาน เพราะว่าเมื่อคืนฟาดอย่างหนัก
เอามาน้อยจังเลยเกาะ
เดี๋ยวเราจะทานเสร็จแล้วเรามีภารกิจที่จะทำต่อ
ว่าจะซื้อกระถางมาใส่ชวนชมใหม่อยู่เขาโชว์รากว่ารากจมหมดเลย มันจะมาโซ่รากแล้วมันจะโซ่ดอกเขาชวนชมก็โชว์โคนมัน
อืม
จัดต้นไม้ใหม่ไหมแอดชัยกระท่อมสองกระท่อมนั้นจัดต้นไม้ใหม่หรือเปล่า
ฮะ
ศาลาสองศาลาน่ะจัด
เอาไปใส่ไหน
หน้าบาย
ฮะไม่ใส่หรอ
จะเอาอย่างไปใส่บ่มี
นี่ไงต้นไม้แถวนี้แหละ
อ๋อปีกไปใส่บ่
อืมไปใส่ตรงศาลาสองอันสองหลังนั่นน่ะ
ตรงนี้มันถี่เกินใช่ไหม
อืม
บอกว่าอย่ารดน้ำทุกวันอ่ะ
เขาไม่ลดอ้วนดิ3 วันลดครั้งเดียว
เขาไม่ให้รดทุกวัน
มันปั๊บมันจะไม่น่าเลยจบเลย
ดูแอดเสือนะกินน้ำ
มันจะไม่ออกดอกใช่ไหม
ใช่
น่าจะหิวแล้ว
ไม่ชอบน้ำแล้วไม่ชอบร่มชอบแดด
ลงไปไว้ตรงนู่น
กลางแดด
กลางแดดมันไม่ชอบร่ม
จ้า
เป็นส้มตำบ้านๆด้วยไม่ได้ใส่กระเทียม
สูตรนี้โนกระเทียมฮะจากแม่บุญถินกกอก
เวลาเขาจะเปลี่ยน
เปลี่ยนเป็นแม่บุญถิน
เปลี่ยนดินเปลี่ยนปุ๋ยนะเขา
จำปาดง
ส้มมาแฝนไว้
ต้องให้เจ้าของเขาพูดเอง
ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
ให้ร่างมันลอย
7 วันอย่างเงี้ยมันรากมันไม่
แม่บุญถินโคกหนองนา
ก็มาน้องมนก็มาแล้วนะ FC
เปลี่ยนเอาเนาะ
มา
มา
เจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะ
โมโมโฮบาย
โฮบายโฮบาย
ฮุบบายให้เนอร์
เออเต้เต้นบ้านโฮบเต้โมพุ่งแต่โม่นี่
บ่หูเรื่องเลยค่ะ
โตกระตบพงแขน
โอ้โหเรื่องเลยเจ๊
บ่หูเรื่องเลยผมจักตั้งฮุบบาย
ลูกหายไปไหนหมดแล้ว
เมื่อก่อนมีคนงานเขมรใช่ไหม
แล้วพี่บอก
เอ๊โรงงานรถไทยแต่ก่อนก็มีเต็มเด้อ
คือเขาไปทำงานอยู่แถวระยองชนตราดเยอะมาก
ใช่ส่วนมากก็ไปทำงานฝั่งนู้น เพราะแถวนั้นมีสวนทุเรียนไงเงาะมังคุดลำไยมะเฟืองมะไฟอะไรเยอะแยะจะโยงหิว
โอ้ตำเพื่อสมัยพ่อตู่แม่ตู่ตำให้ลูกให้หลานกินสมัยก่อน
คือหยัง โอตู่แม่ตู่คือหยัง
เอาผลไม้อบ
พ่อตู่แม่ตู่ก็คือพ่อของพ่อของแม่
พ่อของพ่อของแม่
แม่
จ้ะ
เป็นพ่อตู่แม่ตู่
ไม่ใช่หยังไม่เห็นหยังกระเทียมกับบ่มี
เออ
กระใจแบบนี้นะ
นี่แหละเพิ่นตำให้กินสมัยก่อนให้ลูกให้หลานกินอ่ะ
จ้ะ
เพิ่นตำแบบนี้แหละอยุทงยุทานี่ว้ายแบบหลาย
เอากินเหมือนเจได้ไม่ต้องใส่กระเทียมดิเออกินแบบมังเลยอ่ะ
พ่อตู่แม่ตู่ตำให้กินสิลูกหลานแตกแซวแซว
ใส่ยูใส่
ถ้าเอาไอ้นี่ออกก็กลายเป็นเจ๊กมังเลยนี่เอาไอ้นี่ออก
กินดิ
ใส่ปลาร้าอยู่เด้อ
แม่บุญถินเผยแล้วใส่ปลาร้า
ตี 2หนูตำอย่างนี้แหละวันนั้นอ่ะไม่คือมีมะเขือเทศลูกเดียวแล้วเราไม่มีมะนาวไม่มีมะกอก
นี่มียูมันหนาว
ใส่แต่มะเขือเทศกับปลาร้ากับชูรส3อย่าง
โอ้เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแก้วใหม่แล้ว
ถาดเต็มนี่เต็มถาดนี่แล้วเนี่ยกินเบิร์ดผู้เดียว
ตามเหยือกน้อยเลย
หนูนามันซื้อมาให้
เหลือเราไม่ใช้แก้วแล้วทุกวัน
อุ้ยอะไรเนี่ย
เหยือกน้อย
มีเหยื่อส่วนตัวด้วย
หนูนาซื้อมาให้
ทุกคนต้องมีแบบนี้ มันถึงจะไม่เดือดร้อนเรื่องแก้วกินน้ำ
ถูกต้อง
แก้วพี่มันมีเหมือนของน้ำมันแหละพี่ขี้เกียจพกมาพี่ขี้เกียจถือ
คนพูดแบบนี้คนละใบคนละใบก็คือเราจะลดขยะได้
ใครซื้อมาให้เนี่ย
หนูนา
งั้นไลน์ไปบอกหนูนามารอบหน้าซื้อให้ครบทุกช่อง
นี่ตรงนี้
อ้าว
บอกว่าอย่าซื้อแต่คนเดียวเพราะคนอื่นเขาจะไม่มีซื้อด้วย
นึกว่าซื้อมาจากมาเลย
ร้าน9 บาท
อะไร
บอกว่าเซ่ ไปไถให้ใส่มือเศร้านี่
อืม
ก็ให้เทิงแล้วลุงบอกว่าไปพูดแล้วไปไถให้พูดเลย
อืม
ผมก็ไปไถให้พูดแล้วมันให้มาให้ไถพูดแล้ว
<laughs>
เบิ่งในคลิปมันโอ้ย
ทำไม
ไถให้พูดมาใส่มันว่าเอาไปหาให้พูดไปไถให้แล้วก็ลุงสองให้ลุงไถ
เอาเลยเห็นจับรถไถไปไปไถหยัง
เลยเบิ่งในคลิปมันตรงปีมาเขาไถมีคนแอบถ่ายมา
โอ้คอย
อยู่ให้พูด
คอยเห็นขับรถไถไป
ไปแล้ว
เพิ่นสิไถ
แต่คอยกำลังเฮ็ดกับเขาวอยู่
ให้หลังบ้านมันให้ซ่อม
ข่อยก็เลยบ่ไถ
ไถอยู่นั่น
อ๋อ
ท่านนี่เป็นเบิ่งเลยว่าถ้ามัน
คนไปแอบถ่าย
ลงไป
คนไปแอบถ่ายมีใครมีแต่ลุงจิมนะ
มันเอียงผู้ใดบ่กล้ามันมีทางลงแบบที่เฮ็ดไปนะ
ปั่นนิทานเสี่ยงเมียงเด้บอกบ่ละเอียดอ่ะ
ให้พูดแล้ว
สีถนนชัยอาบน้ำให้น้องล้างให้สะอาดเด้อ
ขับรถไถ
กลับ
ไปไหนมาก
พ่อแม่ลับมาเนี่ยต้องน้องต้องสะอาดนะ ดูให้สะอาดนะ
ปรุงหมดเลย
ขวานทองเลย
เออ
นี่ก็เป็นภาพ
นี่ละ
พี่น้อง
สีถนนชัย
พี่น้องเฮาเนาะ
ง่ายๆแต่อร่อยครับ
ทานข้าวก่อนลุยงานนะ FC เนาะนะฝากเป็นกำลังใจดีเขาพี่พี่โกโก้นะคะ
ลุงกับมาไถซ่อมมาตัว
พันฟ้าเบต้ากูเคนนะคะ
ลุงกับมาไถซ่อมเอาไหมตัว
นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ให้สอนไว้ให้กบหญ้าไว้
แซ่บ
ผู้บ่าวนี่โสดเนาะ
บอกกัน
หนูสิซื้อแตงโมตอร์ปิโดมาปลูก
เขาเฮ็ดผู้เดียว
เดี๋ยว
ไปซ่อนหนูปลูกให้เด้อ
ได้
เดี๋ยว เดี๋ยว
เปลืองน้ำนะน้องมนต์
กำลังคุย
บ่เป็นหยัง
ปลูกมันเจียว
ไม่กำลังคุยกับพี่เฟื่องว่าเดี๋ยวจะปลูกแตงโมหลังบ้านไว้กินสักกะละมังหนึ่งเขาบอกเปลืองน้ำ
ถ้าปลูก
ปลูกแค่นิดเดียวเอง
ค่อยสิปลูก
ไม่ต้องปลูก
ค่อยสิปลูกแตงโมแตงไทยทั้งแปลงเลยอะ
ใช้น้ำเยอะนะ
ส้มโอแตงโมแตงไทย
อืม
ใหญ่น่ารับประทาน
มันต่อเผือก
นะ
มันต่อเผือก
ปลูกอะไรที่มันไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆอ่ะ
บางดำ
แล้วมันเทศไง
ตึกมาสระผม
ป้าพูดเมื่อคืนนี้เนาะปลูกมันเทศเนาะ
ได้
ถ้ามัน
ก็สิกินแตะมันติผู้ใดปลูกมันก็ต้องกินแตะมันเด้
มนปลูกฟักทองปลูกฟัก
เออเอาไว้แกงใส่ไก่
ที่ไม่กินน้ำ
อ๋อเหรอ
ใช่มันมีน้ำก็อยู่ได้
อืม
ข้อยอยากทดลองปลูกแตงโม
ถ้าแตงโมนี่บอกเลยนะ
ใหญ่
รดน้ำทุกวันนะบอกไว้ก่อน
นะครับสำหรับทีนี้ก็
เอา เขาปลูกเป็นไร่เขาทำยังไง
ขอบคุณแม่บุญถินนะฮะสำหรับส้มตำแซ่บ
น้ำเขาใช้ตัวหยดระบบน้ำหยด
บ่
อืมพี่นี่